สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตัวแม่ใบเตยโผล่เม้นเอง ใบเตย สุธีวันโผล่คอมเมนต์ซาร่าเคลื่อนไหวปมพักพิงหลบซ่อนสามีดาริล ต้องบอกเลยว่าล่าสุดใบเตย สุธีวันทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ซาร่าเคลื่อนไหวปมพักพิงหลบซ่อนสามีดาริลยัง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบได้จับกุมตัวนายดาริลยังผู้ต้องหาคดี Forex 3D ได้ที่จังหวัดภูเก็ตและในเวลาต่อมาซาร่าไม่รอด DSI จ่อแจ้งให้ที่พักพิงหลบซ่อนนายดาริลยัง โดยความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากพันตรีอัครินทร์ รัฐศักดิ์สิริผอ.ส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ 3 ว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างทำหนังสือเสนอให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษอนุมัติ ส่วนท่านอธิบดีจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ DSI รายใดไปแจ้งความที่สน.บางพลัดนั้นเป็นดุลพินิจของท่านโดยจะแจ้งข้อหาแก่ซาร่าคาซิงกินีแฟนสาวของนายดาริลยัง ในข้อหาผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดอันไม่ใช่ความผิดลหุโทษเพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้พำนักแก่ผู้นั้น โดยซ่อนเร้นหรือโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และล่าสุดซาร่าเคลื่อนไหวครั้งแรกแล้วโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ซาร่าขออนุญาตชี้แจงในพื้นที่ของตัวเองเนื่องจากมีเพจข่าว fake news ที่แอบอ้างแล้วให้ข้อมูลที่เป็นเท็จกล่าวหาว่าซาร่าเป็นคนติดต่อสอบถามการบินไทยเพื่อเช็คสถานะตม.เข้าออกให้สามีซาร่า นี่คือหลักฐานที่ซาร่ามีเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองว่าไม่ได้มีส่วนที่กระทำตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด ซาร่าเพียงเพื่อเช็คสายการบิน เพื่อแลกตั๋วไมล์ในการเดินทางเพียงเท่านั้นค่ะและสิ่งที่ประหลาดใจซาร่ามากๆก็คือเพจเต้าข่าวและมีคนเชื่อแบบนั้น สายการบินทั่วโลกสามารถเช็คตรวจสอบระบบของตม.ได้ด้วยหรอคะ คำถามเบสิกง่ายๆเขียนข่าวและเสพข่าวอย่างมีสติด้วยค่ะ ขอขอบคุณพี่ที่ซาร่าคุยด้วยนะคะที่อนุญาตให้ซาร่านำบทสนทนามาเปิดเผยเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของซาร่า ขอความกรุณาสื่อต่างๆช่วยตรวจสอบข้อมูลเท็จจริงก่อนจะนำไปเผยแพร่ข่าวด้วยค่ะ ไม่ใช่ห่วงแต่ยอดไลค์ยอดแชร์จนขาดจรรยาบรรณลืมว่ามีกฎหมายคุ้มครองพรบคอมอยู่ และขอบคุณทุกกำลังใจทุกความเข้าใจที่ส่งมานะคะซาร่าได้อ่านและซาบซึ้งใจจริงๆค่ะซาร่าขอโอกาสและเวลาเพื่อพิสูจน์ความจริงและความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อีกทั้งงานนี้นักร้องดังใบเตย สุธีวันทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ซาร่าเคลื่อนไหวปมพักพิงหลบซ่อนสามีดาริยัง โดยเธอนั้นได้คอมเมนต์เป็นอิโมจิรูปหัวใจเป็นนัยยะส่งกำลังใจให้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ